Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย
อ้าว
เขาให้เป่าเทียนแม่มาเป่าธูปมาเป่าธูป
เออว่ะกูก็ว่ากูเข้าใจผิดอะสิ
โอ้ยและธูปไหว้ราหูเลยดำเมี่ยม
ชอบว่ะธูปไหว้ราหู
แอง
<laughs> ทำไงอะ
ผายปอด
หมดแล้วเอ้ย โดเป็นไร โดเป็นไรลูก
แม่
ทำไม
เอากลับไปเลี้ยงบ้านแล้วนะ
ได้หรอ
ได้ดิ ทีหลังจะตัดชุดนี้ให้หนูเห็นอีกนะ ตูดแม่ทุเรศมาก
โอ้ย อุ๊บ อุ๊บ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ดิเดี๋ยว
อะไรเป็นไร
มันไม่เข้าที่ หมายถึงหลังยังไม่พอดีเลยเนี่ยโอ๊ยตายแล้วอึ๊บฮึบพอมึงอึ๊บเร็วเร็วอีก
เหมือนน้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
โอ๊ยโอ๊ย เป่าแตกไปแล้วมั้ง
เฮ้ย เป็นไงเนี่ยลุง
อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย ตายแล้วอุ้ยจะตายไหมเนี่ยอุ้ย
หาดสรีระไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ใครวะ
เนี่ย
อะไรอะ
น่าเลื่อมใส
เขาเป็นใครอะอุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยดีไอ้ดี
ดีดี
อยู่ดีค่ะอยู่ดี
ดีดี
เธออย่าเป็นไรนะ
ดีดีเป็นไงลูก
เธอยังไม่ทันถึงเลยกิน
เฮ้ยดีปล่อยไว้นานไม่ได้
ทำไงคะ
ปั๊มหัวใจผายปอด
โอ๊ยผายปอดได้แล้ว ก๊อกที่นี่ใช้ดีอยู่นะคะ
ที่ไหนเราแม่ดูไอ้นี่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้เฮ้ยแล้วคนนี้จะเป็นไงบ้างเนี่ยไหนฟังซิประจรสิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย
อ้าว
เขาให้เป่าเทียนแม่มาเป่าธูป
เออว่ะกูก็ว่ากูเข้าใจผิดอะสิ
โอ้ยและธูปไหว้ราหูเลยดำเมี่ยมเลย
ชอบว่ะธูปไหว้ราหู
แม่เอาไงดีเนี่ยไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยแล้วเนี่ยยังไม่ตายนะเนี่ย
รู้ได้ไงยังไม่ตาย
นี่ฟังชีพจรหัวใจเต้นดุบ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 ข้างหูเนี่ย
ไม่ได้นะมันอ่อนแรง
ทำไงอ่ะ
ผายปอด
ดอก
หมดแล้วเฮ้ย โดเป็นไร โดเป็นไรลูก
แม่
ทำไม
เอากลับไปเลี้ยงบ้านแล้วนะ
ได้หรอ
ได้ดิ ชอบแบบปากเขามีกลิ่นประกายด้วย <laughs> ไปกินอะไรมาเนี่ยไปดูไอ้คนนั้นดิ
ผายปอดอย่างนี้ก็ได้เหรอคะโด
อย่างเมื่อกี้เลย
ดีทำได้ใช่ไหม
เอาสิ
งั้นดีทำนะ โด
เป็นไง
ผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
รู้ได้ไง
หัวใจเขายันหน้าดีดังต๊อกต๊อกต๊อกเลยค่ะโด
แม่เอากลับไปบ้านเราเถอะ
กลับไปบ้านใช่ไหม
หนูชอบผู้ชายที่มีกลิ่นปากอกไก่ปั่นนะแม่
ในเมื่อ
ขาวมากเลยนะ
ผู้ชายชุดสีดำนี่คนลืมพาสปอร์ตไว้บนเครื่องบินแล้วก็
โอ้ยแม่จะพูดทำไมเดี๋ยวคนก็รู้มันโง่
ไม่มีใครเขาทำกันหรอก
ไม่โดนจับที่เวียดนามก็บุญแล้ว
เชื่อแม่เถอะในเมื่อผู้ชายสองคนนี้เขายังไม่ตาย
ไงดีแม่
พาเขากลับไปบ้าน
อย่าพาไปเลยแม่มันไปเวียดนามมันยังโดนกะหรี่เวียดนามหลอกเลย ไอเนี่ยโง่
ช่วยเหลือเขาให้ฟื้น และจำคำแม่เอาไว้ ว่าผู้ชายสองคนนี้เขา จะตายไม่ได้
เฮ้ยกลับถึงบ้านหายาให้แม่กินนะ
ไปค่ะโด
ไปลุงไปผม
ไปเถอะ
และแล้วคุณนายก็มีคำสั่งให้สองคนใช้นำร่างเจ้าเด็กดีกับเจ้าเด่นไปประถมพยาบาลที่บ้าน เหตุการณ์ในท้องเรื่องโจรกลับใจจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง